สวัสดีค่ะ เช้านี้แม่กิ่งพามาดูเด็กๆตะมุตะมิน้อยรุ่นจิ๋วของเรา ตอนนี้แม่ปล่อยให้ออกมาเดินเล่นและได้แล้วค่ะ สบายสบายแล้วนะลูกนะ แต่ก็ยังตามห่วงลูกตามคอยดูลูกอยู่ตลอดค่ะ นี่ค่ะแม่ทองเพิ่ม พอดีเมื่อกี้แม่กิ่งเช็ดเนื้อเช็ดตัวให้ทั้งแม่ทั้งลูก แล้วเขาก็จะมานอนอยู่ข้างๆ FC สังเกตไหมคะว่าวันนี้ทองเพิ่มดูพุงน้องจะเต็มเต็มขึ้น จะไม่แบนแต๊ะแต่เหมือนเมื่อก่อนจะกัดมือแม่ทำไมอ่ะลูก ฮะ ไม่เอาไม่กัดมือแม่นะลูกแม่กลัว เนี่ยค่ะเด็กน้อยตะมุตะมิ จะมางับ <laughs> แม่กิ่งก็ไม่เอาแม่กลัวแม่อย่าทำอย่างนี้ลูก แม่กิ่งก็ไม่รู้ว่าทองเพิ่มเขาเป็นอะไรนะคะเขาจะงับมือแม่งับขาแม่ เนี่ยค่ะ แม่กลัวลูกอย่าทำแบบนี้ทำแบบนี้แม่กลัว จะเงี้ยวเงี้ยวงับมืองับขาแม่ทำไมอ่ะลูก ไม่รู้อารมณ์ไหนค่ะ ไม่รู้อารมณ์จะอยากแย่ อยากแย่อยากอ้อนเราหรือว่าอารมณ์ มันเคี้ยวอะไรสักอย่าง แม่กิ่งแล้วก็กลัว เจอแบบนี้ แต่ก็มาถูมาไถนะคะ มาถูมาไถแม่ไม่เอา ไม่เอาลูกแม่กลัวอย่าทำอย่างนี้